สวัสดีครับผม 28 กุมภา 2567 ครับ นี่ครับ อกเลา อกเลาหน้าต่าง ตำบลศิลาทิพย์ อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีฮะ เสร็จแล้วครับ หน้าต่างทั้งหมด 10 ชุด อันนี้อกเลาประตูฮะ ไม้สักทองครับ สักทองเกรดพรีเมียม เดี๋ยวจะเข้าไปติดตั้งแล้วนะฮะ ตำบลศิลาทิพย์ วัดป่าหัวงัว ผมจำชื่อวัดไม่ค่อย อ่านแล้วสับสน <laughs> อันนี้ตัวติดตายฮะ ตัวติดตาย ตัวนี้จะใช้อยู่บนหน้าต่างอีกทีครับ ติดตายฮะ ตัวนี้ สวยๆ แบบนี้เลยครับ แกะสลักติดตายสวยๆ เลย นี่วัดป่า ที่ตำบลศิลาทิพย์ อำเภอชัยบาดาล ลพบุรีฮะ ตัวนี้ตัวติดตาย ตัวนี้เป็นอกเลาฮะ แล้ววงกบเราอยู่ข้างนอก จะไม่ประกอบข้างนอก วงกบเสร็จแล้วเมื่อวานครับ แล้วมาดูอีกตัวครับ สไตล์โมเดิร์นไม้มะค่าฮะ ตอนนี้เราโป๊เก็บ เรายังไม่ได้ขัดครับ ตัวนี้หกบานฮะ หกบานแล้วประตูคู่หนึ่งชุด ตัวนี้ส่งขอนแก่นครับ เมืองขอนแก่นนะ สั่งเรามาเนี่ยเป็นบานไม้มะค่าครับ ตัวนี้รับประกันด้วยครับ ไม่ยุบไม่ห่างไม่หาวครับ ไม้แห้งๆ แบบนี้เลยครับ แห้งๆ แบบนี้เลยครับ สวยๆ แบบนี้ครับ ต้องเพจมะปรางค้าไม้เท่านั้นครับ นี่ครับ สวยๆ แบบนี้ต้องเพจมะปรางค้าไม้ครับ งานตรงปกมาครบจบที่เดียวครับ โอเคนะครับ ประจำวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2567 ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ